อุ้ยสิบอกจังไดว่ามันจังสิบ่ด่ามา
คนแพ้ไปซื้อแล้วก็กินน้ำหนูต้องเสียตังค์กินเบียร์เองด้วยเหรอคะพี่
คนความ
สู้
อีพ่อคือว่าไหนเรามาดูกันว่าระหว่างลูกพี่กับลูกน้องใครมันจะตึงกว่า
ก็ชนะค่ะพี่
น้องมื้อนี้เฮาสิมาแบ่งทีมใส่เบ็ดปลาสิมีทีมนุชกับพี่อุ๋มอยู่นำกันแล้วก็อีกทีมหนึงเป็นน้องๆฝึกงาน ผู้ใดแพ้มื้อนี้เจอโซจูบอมเบิร์ดแก้ว
ผู้ใดตั้งกฎ
คอยเฮาชนะแน่นอนเอี่ย
กู กูขอแพ้เด้อกูอยากแห้งตอนนี้กูบ่ซีดเบ็ดน้ำไผ่เด้อ
แม่นบอ
อ๋อก็สันเธออยู่ทีมน้ำฉัน
มึงซื้อมาแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
มาแข่งแม่มึงมาบ่ซื้อมา
มือแรงแม่มือแรงมือแรง
มือแรกยังกินโอ้กูบ่
เออ
เออ
แข่งสัน
คนแพ้ไปซื้อน้ำ
เออเออ
เออ เออ
คนแพ้ไปซื้อแล้วก็กินน้ำ
คนคน คนแพ้เสียเงินซื้อเองบ่
ซื้อเอง
โซจูชื่อเอง
พ่อดูชื่อเองไปพี่น้อง
เราแพ้ไม่ได้แล้ว
ไปเฮาลุยไปทีมเฮาพี่พ่อเป็นพี่เลี้ยงทีมอุมบัสุไอ้บุษโลเป็นพี่เลี้ยงทีมเด็กฝึกงาน
มามามาเด็กๆ มาหาพ่อปู่
ไม่น้องฝึกงานบอกว่าหนูมาถ่ายงานให้หนูต้องเสียตังค์กินเบียร์เองด้วยเหรอคะพี่
ใช่ยังกรอบไหมครัว
ฮะปลาสบายมันยังตูซ้ำนี่อยู่เนาะอันนี้เฮาอุ้ยสิบอกจังไดว่ามันจังสิบ่ด่ามา
ก็ว่ากันเขาได้ปลาตัวใหญ่เขาก็ดีเอา
จังสิเอาคันได้ปลาตัวน้อยก็สิเอาปล่อยลงไปคือเก่า
เออ ปล่อยมันลงไปใหญ่เออ
คันติดปลานิ่นนี่เอามาเลยบ่ว่าน้อยหรือใหญ่ก็สั่งมาทอด
อืม
เอาเย้อูมเจ้านำทีมก่อน
มาแกหยอดลงไปแล้ว
สู้บอสู้บอ
สู้
นะสิ
นี่เขาเป็นนักตกปลานะพี่อูมอ่ะ
ใช่ดีเจภูมิน่ะสอนเอง
ใช่กับมือ
ใช่
กูบอกเลยดีเจภูมิก็ไม่เคยได้ปลา
แล้ว หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
ว้าว ได้แล้ว
ได้แล้ว
เด็กฝึกงาน
อีพ่อคือว่าไหน
นำไปหนึ่งถึงจะยายอูม
ไปค่ะอย่าอุ้มสู้ๆอย่าอุ้มสู้ๆ
A few two thousand years later.
A few thousand years later.
สองตัวจบ
ปลาโตเก้าปลาโตเก้า
โอ้ยอย่ามาใกล้ได้ไหม มาแล้วมาดิเอา
อ้าว
ไหนดูหน้าคนที่ได้ปลาหน่อยค่ะ
นี่ค่ะทีมคนสวยเนาะ
นี
อันนี้
่
สองหนึ่ง
ก็ได้จ้า
สองหนึ่งสองหนึ่ง
มายืนร้อนแดดเฉยๆมาทำอะไรก่อน
ห้องเฮาสิตกปลาหาเทือผู้ใดชนะผู้นั้นบ่ต้องไปซื้อโซจูแต่ว่าคันเฮาได้อันโตน้อยนี่คันในหาเทือนี่เฮาบ่ได้โตใหญ่เฮาก็บ่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้เฮาตั้งไว้ว่าคันโตน้อยเฮาสิปล่อยไว้ให้มันใหญ่ก่อนได้โตใหญ่เฮาสิเอาไปมากีอยู่นี่ล่ะเนาะพอเนาะ
แต่ตอนนี้ยกที่เท่าไหร่คะ
ที่สี่
เหลืออีกสองยกเราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะตอนนี้เด็กฝึกงานสองคะแนน
เออ เอาลงเลยลูกลงเลย
ดีว่าต้องปลาต้อง
ลงเลย
ลงเลย ลง อย่าเวียงไป
ได้แล้ว
แล้วตายแล้วได้ยังคะ
ว้าวเท่ากัน
อีนู้หย่อนจ้า
หนูได้สามตัวแล้วพวกพี่ได้สอง
เออ
เอาใหม่มา
พี่นุชได้สองตัว
นูจูจูทำให้มันได้ อย่าให้เราเสียตังค์นับหนึ่งสองสามเอาลงพร้อมกันนะ อย่าเวียงหนึ่งสองสาม
นะ
โดดโดดด้วยโดดโดดด้วยโดดโดดด้วย
ได้แล้วค่ะ
รอบนี้ตัดสินรอบนี้ตัดสินรอบนี้ตัดสินครั้ง
ได้สามครั้งแล้วค่ะ ได้สามตัวละเนาะเสมอกันค่ะตีเสมอได้
เอาเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนทีมพวก
ไปกี้ไป
ดูก็รู้ว่าใครตึงกว่า เรามาดูกันว่าระหว่างลูกพี่กับลูกน้องใครมันจะตึงกว่าหนึ่งสองสาม
ได้แล้วได้แล้วแต่ยังไม่ได้ดึงเลยก็ชนะค่ะพี่
โอ้ก็แค่โซจูบอมปะ
โอเค ก็คือใครที่แพ้จะต้องไปซื้อโซจูมาให้คนที่ชนะกินเหรอ คนแพ้ไปซื้อแล้วก็กินน้ำ
ไม่ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่ค่ะ
คนที่แพ้ต้องไปซื้อกินเอง
รางวัลสำหรับผู้ชนะ
ใช่ ผู้แพ้ และนี่ก็ไม่กลัวซะด้วย โซจูบอม
แก้วปอกข่อยว่ามีพี่น้อง ผู้ใดอยากให้ข่อยซื้อแก้วปอกกะโอนมาได้
เริ่มแล้วเริ่มเป็นมิจฉาชีพแล้ว
อีลาคำแพงของอายอีลาคำแพงของอายให้ละไอไอไอ
เอ็ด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 
ว้าว
ไม่ต้องเดินไปก็ได้
มึงอยู่นี่ก็ได้จริงๆไปหนึ่งสองสามไป
เบิร์ดเบิร์ด
เยอะเยอะเยอะเออไป
โอ้ไปยั่วยั่วยั่วตึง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 
ดึง
คือกินหน่อย
จึง
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถโรงพยาบาลยังไม่มากลับมาก่อน
เอาไปเลย
ไป
ว่ากูด้วยแล้วล่ะ
กูกู
ยสุเล่นอีกแล้วเกมนี้กูขอลองอ่ะ
อุ้ยไปเลยอ่ะ ผู้ใดคิดรางวัลผู้แพ้เจอโซจูบอมกูเอง
เจ้าของ